สวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดบางหญ้าแพรก ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เขาบอกว่าพระจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่พระเชื่อเถิดนะพระก็คนเหมือนกับท่าน พระจะดีไม่ดีไม่สำคัญอยู่ที่ตัวเรานั้นมันทำดีเท่านี้พอนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไปชม สิ่งดีๆที่มีอยู่นะครับภายในวัดบางหญ้าแพรกนะครับว่า มีอะไรกันบ้างที่ น่ามากราบไหว้บูชานะครับภายในวัดนะครับไปชมข้างในกันนะครับ นี่ครับเข้ามาภายในบริเวณวัดก็ จะเห็น พระแม่กวนอิมก่อนเลยนะครับ พระแม่กวนอิม ปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ อยู่ตรงทางเข้ามาภายในวัด ให้ทุกท่านที่ศรัทธา พระแม่กวนอิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ เขียวองค์เขียวองค์แดงนะครับแล้วก็พ่อปู่นาคราชนะครับก็มีนะครับบริเวณจุดนี้นะครับที่วัดบางหญ้าแพรกนะครับ นี่นะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมานะครับมานำภาพ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับกับส่วนที่ดีๆนะครับที่วัดบางหญ้าแพรกนะครับ ผ่านมาก็สามารถจะเข้ามาทำบุญได้นะครับ ก็จะมี ทำบุญพระประจำวันต่างๆนะครับ ให้สาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญได้นะครับนี่นะครับ รูปหลวงพ่อเผยนะครับ พระครูสถิตธรรมคุณนะครับอดีต เจ้าวาดวัดบางหญ้าแพรกนะครับหรือว่าอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลของท่านถือว่า มีประสบการณ์นะครับ โดยเฉพาะเหรียญของท่านใน หายากและมีราคาแพงโดยเฉพาะรุ่นศูนย์สี่นะครับที่หากัน นี่เป็นอุโบสถเก่านะครับของวัดบางหญ้าแพรก ยังมีมณฑปนะครับที่ สวยงามนะครับจตุรมุขนะครับมณฑปวัดบางหญ้าแพรกนะครับสวยงามมากนะครับ ภายในก็ประดิษฐาน หลวงพ่อโสธรจำลองแล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ภายใน มณฑปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มาในตอนเย็นๆนะครับก็ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ก็เลยได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันนะครับสำหรับวัดบางหญ้าแพรกนะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ยี่สิบหมู่สิบหกนะครับ ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นวัดสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ได้รับวิสุงคามสีมาก็ประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบนะครับ โดยเฉพาะอดีตเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อเผยนะครับพระครูสถิตธรรมคุณนะครับถือว่าเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ที่วัดบางหญ้าแพรกนี่นะครับ เหรียญของท่านได้รับความนิยมนะครับวัตถุมงคลนะครับ มีราคาสูงและหายากมากนะครับ นี่ก็เป็นมณฑปที่ประดิษฐานหลวงพ่อเหลือนะครับแล้วก็ สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็ หลวงพ่อเผยนะครับ นี่เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับอุโบสถ วัดบางหญ้าแพรก ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นศิลปะ ลอยนูนนะครับ ข้างในอุโบสถก็ประดิษฐาน หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับของวัดบางหญ้าแพรกนะครับนั่นก็คือ ปูชนียสถานนะครับ เพื่อการเรียนรู้พุทธประวัตินะครับ สำหรับให้สาธุชนทุกท่านนะครับที่เดินทางมาได้เที่ยวชมกันนะครับ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติ เป็นปูชนียสถานนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติก็มีประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพานบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยานะครับ มีหมดเลยนะครับอยู่ใน บริเวณปูชนียสถานแห่งนี้นะครับ ยังมีฝูงนกพิราบนะครับเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีเต่าให้ ทุกท่านได้ให้อาหารนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ มีสิ่งดีๆอยู่นะครับภายในวัดบางหญ้าแพรกนี้นะครับ ถนนปู่เจ้านะครับ ซอย เทศบาลสำโรงใต้ยี่สิบเอ็ดนะครับเข้ามาสุดซอยเลยนะครับ นี่นะครับปูชนียสถาน อุทยานพุทธประวัตินะครับ มีเต่ามีนกพิราบนะครับ ให้ท่านร่วมทำบุญกันนะครับ ถือว่า มองในด้านดีๆนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับวัดบางหญ้าแพรกนะครับตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้มีโอกาสมา ถ่ายทำ ในด้านดีๆนะครับ กับสิ่งดีๆที่ยังมีอยู่นะครับ ที่วัดบางหญ้าแพรกนะครับ ให้สาธุชนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ